สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์หมายถึงการอ่านคำโดยแจกแจงเสียงวรรณยุกต์ของคำไปตามลำดับเสียง โดยมีเครื่องหมายวรรณยุกต์เป็นตัวกำหนดค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีสี่รูปห้าเสียง สี่รูปได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวา ห้าเสียงได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่กันก่อนนะคะ ซึ่งได้แก่อักษรกลางมีเก้าตัว หลักในการจำคือ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน และอักษรต่ำจะแบ่งเป็นต่ำคู่และต่ำเดี่ยว ต่ำคู่สิบสี่ตัว พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ และอักษรต่ำเดี่ยว สิบตัว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ จำกันได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทบทวนเรื่องคำเป็นและคำตาย คำเป็นและคำตาย คำเป็น หมายถึงคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด และหากมีตัวสะกด จะสะกดด้วยแม่กล แม่กม แม่เกย แม่โก และแม่กง หรือว่าหลักการจำคือ นมยวง ต่อไปคำตาย ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกด หากมีตัวสะกด จะสะกดด้วยแม่กก แม่กบ และแม่กด การผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็น พื้นเสียงสามัญ ผันได้ห้าเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่ากา กา กา ก้า กา กา คำว่ากัง กัง กัง กั้ง กัง กัง คำว่ากำ กำ กำ ก้ำ กำ กำ การผันอักษรกลางที่เป็นคำตาย พื้นเสียงเอก ผันได้สามเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าจะ จะ จะ จ๊ะ คำว่าจัด จัด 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 คำว่าจาด จาด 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 การผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็น พื้นเสียงจัตวา ผันได้สามเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าขา ขา ข้า ขา คำว่าขัง ขัง ข้าง ขัง คำว่าไข ไข่ ไข้ ไข การผันอักษรสูงที่เป็นคำตาย พื้นเสียงเอก ผันได้สองเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าขะ ขะ คะ คำว่าขาด ขาด คาด คำว่าขัด ขัด ขัด การผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็น พื้นเสียงสามัญผันได้สามเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าคา คา ค่า ค้า คำว่าคัน คัน ขั้น คัน คำว่าเขา เขา เข้า เขา การผันอักษรต่ำที่เป็นคำตาย คำตายจะแบ่งเป็นคำตายเสียงสั้นและคำตายเสียงยาว คำตายเสียงสั้น พื้นเสียงจะเป็นเสียงตรี ผันได้สามเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าคะ ขะ คะ ขะ คำว่างะ งะ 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 การผันอักษรต่ำที่เป็นคำตายเสียงยาว พื้นเสียงโท ผันได้สองเสียง ตัวอย่างเช่น คำว่าคาก คาก คาก คำว่าแคบ แคบ แคบ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ